สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อผ้ารวมแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP ค่ะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้นะคะน้ำหนักอยู่ที่ 24.24 กิโลค่ะ คิดเป็นกิโลกรัมละ 335 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆ 45-50 ตัวค่ะ ตกต้นทุนตัวละประมาณ 162 บาทค่ะ ถุงนี้แพ็คนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,120 บาทจ้า
พี่นางค่ะตัวแรก
ฟิลา
ฟิลโอ้ย ฟิล่ามาเลยลูกค้าจ๋าเป็นสเวตเตอร์แบบสวมหัวชายใส่ได้หญิงใส่ได้อับดุลใส่ได้นะลูกค้าจ๋าไม่เกี่ยวนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าฟิล่าสวยๆนะพี่นาง 162 บาท
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ฟิลล่าคู่ด้วยอาดิดา
อะไรนะ
อาดิดา
อะไรนะขออีกรอบ
อาดิดา
รู้สึกคีย์เพี้ยนๆนะเมื่อกี้
อยากลงท้ายแบบดา
อ๋อ
ล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโอเคได้ไนก้าค่ะเอาไม่เกี่ยวไนกี้
เสียเบอร์ยี่ห้อแบรนด์เขานะคะ
อ่ะไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆปั๊บอาดิดาส
ค่ะ ป๊าดอ่ะ ไนกี้ฟิลล่าป๊าดลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อผ้ารวมนะคะ
ไนกี้ฟิล่าปาด
แต่เน้นแบรนด์กีฬา แบรนด์กีฬาก็คือเป็นแบรนด์กีฬา
ไนกี้ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้การันตีว่าจะเป็นแบรนด์ไหนมามากหรือมาน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
บางทีกระสอบบางกระสอบอาจจะเป็นอาดิดาสเยอะไนกี้เยอะก็เป็นไปได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เราไม่ได้การันตีเรื่องงานแท้งานก๊อปนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้เป็นกีฬารวมก็คือมีทุกอย่างเลยค่ะพี่นางค่ะเป็นเสื้อกั๊กมีมา
ค่ะ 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 มาค่ะ
เป็นแจ็คเก็ตวอร์มมีมาแจ็คเก็ตพัดลมมีมาเป็นเสื้อสเวตเตอร์มีมา
มาค่ะ มาค่ะ มาค่ะ
กางเกงขาสั้นมา
มาค่ะ
ขายาว
มาค่ะ
มาหมดค่ะลูกค้าจ๋าค้ามาเลยเป็นดงเป็นเดรสนะบางทีมีปนมาด้วยนะคะอ่ะไนกี้ค่ะ
มาหมด ใช่ค่ะอ่ะ มาหมด ป้าดลูกค้าจ๋า
แต่ยังคงเน้นเป็นแบรนด์นะคะลูกค้าอุ้ยตัว
ใช่ค่ะอุ้ยสวย
นี้หนูจะไปออกรอบพี่นางหนูจะไปออกรอบเป่าเป่ากบ
ออกรอบตีกอล์ฟ
เป่ากบไปออกรอบลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเดรสนะคะ
โอ้ย
น่าจะแบบตีกอล์ฟได้นะหนูว่า
อ่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจะแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแนวแบรนด์กีฬานะคะ แนะนำงานตัวนี้ได้เลย เป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้
ฟิล่าค่ะ
8,120 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 162 บาทจ้า
อาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าอาดิดาสนะคะอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยพี่นางจ๋า
เอา ค่ะ
เป็นแบบผ้าล่มนะคะลูกค้าจ๋าอาดิดาสนะคะ สวยๆเลยนะคะ
อันนี้ก็ Adidas สีเขียวค่ะ
ปาด
สวยอ่ะ
พามาหมดเลย อันนี้เป็นอุ้ย
ลูกค้าจ๋า
พี่นาง
อะไรคะ
กางเกง
ส่ง
เหมือนอุ้ย
กางเกงวิ่ง
แบรนด์เขาไนกี้อย่างดีพี่นางจะมาเรียกส่ง <laughs> พี่นางจ๋าใช่ไนกี้ไหม
ใช่
เนี่ยหนูเห็นไนกี้ตรงนี้เนาะไนกี้นะเหมือนเป็นอันเนี้ยรถแข่งอะ
ไนกี้ รถแข่งเหรอคะวิบาก
ใช่ไหมเหมือนไหม
สนับเข่ามีไหม
อ่ะไม่มีค่ะโอ้นี่ไง แต่ว่าไม่ได้แข็งนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ
อ่ะ เป็นไปได้นะคะลูกค้าจ๋าใช่ค่ะในหนึ่งถุงนะคะมีทั้งเป็นแจ็คเก็ตนะคะมีทั้งเป็นกางเกง
มีแบบนี้ก็มานะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เนื้อผ้าก็คือรวมมาหมดเลย
ใช่ค่ะ
เนื้อผ้าร่มเนื้อผ้าวอร์มเนื้อผ้าสเวตเตอร์มีคละเคล้ากันมาแต่ยังคงเป็นแบรนด์กีฬาค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์กีฬาทุกตัวนะคะ
โอ้อันนี้รุ่นคลาสสิกหรือเปล่านี่
ยังไงคะ
รุ่นคลาสสิกหรือเปล่ารุ่นที่เขาเล่นกันหรือเปล่าอันนี้นะคะลูกค้าจ๋าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่
ใครที่ชอบงานแบรนด์ล้วนแต่ว่าต้องการความหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าต้องหมวดนี้นะคะอ่ะไนกี้อีกแล้วป้าสุดคุ้ม
อาดิดาสอีกแล้ว
โอ้ อะไรติดคอคะพี่นางคะอะไรติดคอ
อยากไนกี้กับเขา
อ๋อ
มาเถอะของเจ้าของอาดิดาส
อ่ะพูม่า อันนี้เป็นไหมพรมลูกค้าจ๋ามีปนมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะแนะนำเลยลูกค้าจะเอาอาดิดาสแต่เป็นเนื้ออันนี้แหมเนื้อ
อะไรคะ
knitting แขนกุดแบบนี้แหม
ปาดอ่ะอาดิดาสเหมือนกันพี่นางแต่อาดิดาสเป็นป้ายแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
รุ่นเก่าหรือเปล่า
ค่ะ
เล่นกันหรือเปล่าอันนี้อู้อันนี้เป็นอะไรนี่
ค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรอ
เป็นชุดเหรอเหมือนเป็นชุดเด็ก
ค่ะแต่ของเขาได้แมนนะ
น่าจะมีคนมา อะไรคะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แมนก็มา
แมนบอฮืออ่านถือบอ
ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะคะ
ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นไนกี้นะคะลูกค้าจ๋าสโมสรอันนี้แหม
โอ้ พี่นางได้ของอะไร
เขาอ่านถูกไหมอ่ะ
ได้ของทีมเหรอ
ไม่รู้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีบ่
ของหนูได้เสื้อโค้ท
มี
อุ้ยแมนเชสเตอร์จริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ
นั่นเห็นบ่ เขาอ่านถูก
อันนี้ โอ้คนดีใจมันดีใจแล้วมันอ่านถูกนะอ่ะอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้แต่ว่า
ค่ะ สโมสรอะไรคะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวให้ลูกค้าดูแต่ว่าตัวนี้เป็นเสื้อของโค้ชนะคะลูกค้าจ๋าข้างหลังเขียนโค้ช
อ่ะ ค่ะ
อ่ะแบบนี้เลยอุ้ยสวย
ประชันกันหน่อยป้าสีน้ำเงินตัวนี้แหมไนกี้ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ 5-15% ขาดเปื้อนดำมีเจอซิปแตกอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอาจจะมีเป็นแบรนด์บ้านเขาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าค้าๆลงปนๆมานะคะลูกค้าจ๋าอันนี้ลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ย
ต้นทุน162 บาทค่ะลูกค้าสามารถเอาไปทำราคาขายได้เลยนะคะ
อาดิดาสค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสโมสรเหมือนกันนะ
ของอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะวิลเลียมสัน
วางเลยค่ะ
อุ้ยเขินจังเลยอ่านแบบนี้เขินจังเลยลูกค้าจ๋าอันนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้นะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องดูอีกทีหนึ่งอ่ะ
เขินจัง เอาให้ลูกค้าช่วยเอาให้ลูกค้าช่วยอีกทีนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดรู้จักก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องขออภัยนะคะลูกค้าจ๋าผิดพลาดประการใดนะคะผิดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยในเรื่องสโมสรด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแต่เราก็ยังจะพยายามนะ
เรา เป็นแมนเชสเตอร์
ก็คือที่จริงลูกค้าก็บอกไม่ต้องอ่านก็ได้ถ้าไม่รู้
ไม่ต้องอ่านก็ได้
อ่ะวิอันนี้น่าจะเป็นแบบเรือใบไหมคะลูกค้าจ๋าหรือว่าโอ้ยฟุตบอลปะโทษเรือใบวะซะฟุตบอลโคโลอยู่เนี่ยลูกค้าจ๋าฟุตบอลนะคะ
เดือไป
ตัวนี้นะคะอุ้ยสวยอ่ะ
ป้าอุ้ย
อันนี้เป็นเนื้อผ้าวอร์มนะคะ อะไร เหมือนมาปล่อยโป๊ะเลยอ่ะวันนี้
อุ้ยวันนี้เป็นไรอ่ะ
เหมือนมาปล่อยโป๊ะเลย
พี่ก็ว่าเอ๊ะหัวมันอยู่ไหน
ลูกค้าจ๋าใครสนใจกระสอบนี้นะคะ
ค่ะ
รับเป็นถุงนี้ได้เลยค่ะต้นทุน
ค่ะ
162 บาทต่อตัวนะคะ
ค่ะ
มีแบบว่าเป็นกางเกงค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ
เป็นเสื้อเป็นแจ็คเก็ตนะคะ
ค่ะ
เป็นชุดเดรสอาจมีมาบ้างนะคะค้ามาเลยในนี้นะคะ
ค่ะ
เสื้อกล้ามเสื้อกั๊กมีมาหมดแต่ว่ายังเน้นเป็นแบรนด์ล้วนนะคะ
มีมาหมด ใช่ค่ะเน้นเป็นแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าจ๋าไนกี้อาดิดาสพูม่าฟิลล่ามีคลามานะคะ
อาดิดาสค่ะใช่ค่ะ
ป้าแต่กระสอบนี้ก็อาดิดาสเป็นหลักเลยนะ
แจ็คเก็ตวอร์มสวยเนาะแจ็คเก็ตผ้าวอร์มแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสโมสรอีกหรือเปล่า
ค่ะ เอาอาดิดาส
Water Polo
โอ้โห
แป๊บคืออ่านออกเนาะบาทนี้เนาะ ลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นแบบว่า
อ่ะ
เสื้อว่ายน้ำหรือเปล่าไม่ใช่เสื้อว่ายน้ำเสื้อแบบว่านักกีฬาที่จะใส่
ค่ะ ก่อน
ก่อนว่ายน้ำอ่ะ
ใส่คลุมก่อนว่ายน้ำ
น่าจะใช่นะคะลูกค้าจ๋าเราก็จินตนาการเก่งนะ จินตนาการเก่งมาก
ลูกค้าบอกถ้าไม่รู้ก็ ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะรายการสุดท้ายของวันนี้ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะแฟนตัวยงนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ได้เป็นแฟนตัวยงจ้า
อ่ะ ไนกี้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจากพี่นางเรามาแทบจะทุกไอ้นี่เลยอะทุกกีฬาเลยอะ
ทุกไลฟ์เลย
อันนี้มีโอ้ยคนละเรื่องเลย
เอาไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นบาสเกตบอล
ค่ะ
นะเมื่อกี้เป็นฟุตบอล
แล้วก็เป็นว่ายน้ำ
อ่ะมี
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นแบบว่าธรรมดาถ้าเป็นของโค้ชก็มีมานะคะคะมาเลยนะคะ
รีบอกค่ะ ใช่ค่ะ พลังน้ำต้องบอกไว้ก่อน
คุยกันคนละเรื่องเลยลูกค้าจ๋าวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้าจ๋าจะรั่วๆนิดนึงนะคะลูก
ค่ะ
อ่ะต้นทุน 162 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักเท่าไหร่นะ
ค่ะ
24.24
24.24 ค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้ 24.24 กิโลนะคะคิดเป็นกิโลกรัมละ335 บาทค่ะ
ไนกี้ค่ะ ปาสุดคุ้มค่ะอ่ะอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยผ้าวอร์มอ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่นาง
อะไรคะ
ผ้าวอร์มอ่ะสวย
เอา
ลูกค้าจ๋า
อะ
เอ้ยไม่ใช่ผ้าวอร์มผ้าล่มผ้าล่มใช่ค่ะ
ผ้าอะไรคะผ้าร่ม เอ๊ะวันนี้อาการเป็นยังไงนะ
ผ้าล่มสวยเอ๊ หรือว่าอากาศร้อน
ไลฟ์นี้เป็นยังไงนะ
หรือว่ายังไงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะอาดิดาสค่ะ
ใช่ ค่ะ มาต่อค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อผ้ารวมแบรนด์กีฬาของเรานะคะอุ้ยสวยอ่ะ
อุ้ยตัวนี้เท่จังเลยอ่ะ อุ้ยตัวนี้เท่
อันบิ๊กไบค์คู่กับกางเกงตัวนั้นได้ไหม
ลูกค้า ใช่ไหมเออนั่นไนกี้นะ
ค่ะ
นั่นไนกี้แต่อุ้ยตัวนี้สวย
เอาบอแมนแบบว่าอันใส่คู่กันได้บ่
ลูกค้าจ๋าข้างหลังเป็นแบบว่า big logo ด้วยอุ้ยสวยอ่ะ
อ่ะ อาดิดาสค่ะไปแล้ว
สวยเลย อ่ะโอเคเรารีวิวให้ดูกันประมาณคร่าวๆเดี๋ยวที่เหลือลูกค้าไปลุ้นเองอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ อันนี้มัน ไม่ได้ขาดเด้มันเป็นอันฉลุแบบให้ระบายอากาศเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
อะไรคะ อ๋อ อ่ะสวยๆอุ้ย อ่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูกันประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็ประมาณการ ให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ขออภัยค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ
สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นเสื้อกีฬาเป็นชุดรวมกีฬานะคะเป็นงานยุโรปล็อต SP ค่ะน้ำหนัก 24.24 กิโลนะคะราคาต่อกิโลนะคะ
335 บาท
335 บาทนะคะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 24.24 กิโลจำนวนตัวอยู่ที่ 45-50 ตัวนะคะราคากระสอบนี้นะคะ 8,120 บาทนะคะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว 162 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยนะคะช่องทางในการติดต่อมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ